สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่ถนนสมเด็จเจ้าพระยานะครับ แต่ว่าจุดหมายที่เราจะไปก็คือ สถานีรถไฟฟ้าสายสีทอง สถานีเจริญนคร หน้าไอคอนสยามครับ สาเหตุที่ไปก็คือจะไปอัปเดตนะ เพราะว่าใต้ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีทองบริเวณนั้น ตอนนี้ก็มีป้ายโฆษณามาลงเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้บริเวณเสาของรถไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นเสาแบบเพียวๆเลยนะ แต่ทุกวันนี้ก็มีป้ายโฆษณามาลงแล้ว และถนนบริเวณนั้นนะครับ หลังจากได้คืนพื้นผิวจราจรแล้วนะ บริเวณด้านล่างจะดีขนาดไหน จะเรียบหรือเปล่านะ ยังไงเดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับ บริเวณสถานีด้านหน้านั้นเพื่อนที่เพื่อนเห็นไกลๆนะ อันนั้นคือสถานีเจริญนคร จะตั้งอยู่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ ส่วนสถานีที่แอดยืนอยู่นะ ก็คือสถานีคลองสานครับ จะตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลตากสิน เอาจริงๆก็ใกล้มากเลยนะ แค่เดินเลี้ยวโค้งไปก็ถึงแล้วครับ แต่แอดเองอยากนั่งเพื่อนๆชอบรถไฟครับ ก็เลยมานั่งดีกว่า อัตราค่าโดยสารก็ 15 บาทตลอดสายนะครับ ซึ่งรถไฟสายนี้ก็จะมีผู้โดยสารเพียง 2 ตู้นะครับ และ 2 ตู้นี้ก็จะแยกออกจากกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไม่สามารถเดินเข้ามาเชื่อมกันได้เหมือน BTS นะ อันนั้นจะเดินจากหัวขบวนไปท้ายขบวนได้ แต่อันนี้ก็คือทั้ง 2 ตู้จะแยกจากกันเลยครับ และ 1 ขบวนก็สามารถจุผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 280 คนเลยครับ ส่วนทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายนี้นะครับ ก็มีความสูงอยู่ที่ 14-17 เมตรครับ เป็นทางวิ่งแบบยกระดับทั้งหมด และเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2564 ครับ ที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้านะ ทางด้านซ้ายก็คือไอคอนสยามเฟส 1 ทางด้านขวาคือไอคอนสยามเฟส 2 ครับ แล้วก็จะมีสถานีรถไฟฟ้า อันนี้ครับเพื่อนๆ ก็คือสถานีเจริญนครตั้งอยู่ตรงกลางนะ ถ้าเราจะเดินจากเฟส 1 ข้ามไปที่เฟส 2 ก็ไม่ต้องลงมาที่ถนนด้านล่างครับ สามารถเดินแบบด้านล่างนี้เลย เดินลอดใต้ทางรถไฟไปอีกฝั่งได้เลยครับ ก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะ ใช้สถานีเป็นทั้งตัวเชื่อมของทั้งสองเฟสเข้าด้วยกันครับ แล้วก็เป็นทั้งสะพานลอยไปในตัวเลยนะ ทางด้านนี้มีแผนที่เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองให้ชมครับ ค่อนข้างสั้นมากเลยเพื่อนๆตามภาพเลยครับ สถานีกรุงธนบุรี สถานีที่เราอยู่สถานีเจริญนคร แล้วก็สถานีคลองสานครับ ด้านล่างก็คือถนนเจริญนครนะ ที่แอดจะพามาก็คือให้ชมบริเวณด้านล่างนี่แหละครับ บริเวณตอม่อของรถไฟฟ้าก็จะมีป้ายโฆษณาเพื่อนนู่นยาวตลอดแนวถนนเลยครับ แล้วเกาะกลางก็มีการนำต้นไม้มาลงนะ ค่อนข้างสวยเลยเพื่อนๆ แล้วก็ดูผิวการจราจรดิครับ เรียบเลยเพื่อนๆที่เรามองนะ ไม่มีหลุมไม่มีอะไรเลย ยังไงเดี๋ยวแอดเองจะลงไปเดินด้านล่างให้ดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับเพื่อนๆมุมซ้ายสายสื่อสาร ไม่เป็นรองใครเช่นกันครับบริเวณนี้ผมว่า ด้านนี้คือฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลตากสินนะครับก็มีป้ายโฆษณาเหมือนกันนะ ที่แอดเห็นก็มี3อันครับเพื่อนๆส่วนฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางสถานีกรุงธนบุรีฝั่งนั้นมี7อันครับไปถึงตรงหน้าวัดสุวรรณเลยนะ ตอนนี้แอดจะมุ่งหน้าไปทางวัดสุวรรณนะครับเพื่อนๆดูนะทางเท้า โอเคนะทางเท้าโอเคติดอย่างเดียวคือมีสายสื่อสารอยู่ ส่วนบริเวณผิวจราจรนี่ค่อนข้างเรียบเลยครับ แอดดูนะแอดว่าโอเคเลย ผิวจราจรก็ค่อนข้างที่จะเรียบ แล้วก็การเดินทางมาย่านนี้ก็สะดวกครับทั้งรถเมล์ก็ได้รถไฟฟ้าก็ได้หรือใครนั่งเรือก็ข้ามมาได้นะ บริเวณเกาะกลางก็นำต้นไม้ลงตลอดแนวแล้วครับ เสียงเดียวก็คือสายสื่อสารนี่แหละเพื่อนๆเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับบ้านเรามาตลอดนะเพราะว่าแอดเองมองว่า ถ้ามีสายสื่อสารนะมันก็จะทำให้ภูมิทัศน์ดูไม่ดีครับแล้วก็เสี่ยงกับปัญหาต่างๆได้นะ เกิดฝนตกเกิดพายุเข้าต้นไม้โค่นใส่สายสื่อสารไฟรั่วอะไรต่างๆนานาครับ แต่ในอนาคตเส้นนี้ก็จะนำสายสื่อสารลงดินนะส่วนจะเสร็จตอนไหนเดี๋ยวแอดเองก็จะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ ส่วนข้อมูลที่แอดอ่านจากเพจของรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ เขาได้คืนพื้นผิวจราจรนะและก็ทางเท้าครับตั้งแต่วันที่31พฤษภาคมปี64แล้วเพื่อนๆก็เป็นปีนะที่เขาได้คืนพื้นผิวจราจรครับ ส่วนบริเวณด้านหน้านะที่เพื่อนๆเห็นก็คือจะเป็นเหมือนพวกฝาท่อร้อยสายอะไรพวกนี้ครับที่เขาจะเปิดได้อะไรเงี้ยตรงนี้ยังไม่ค่อยเรียบ จะอยู่ตรงทางยูเทิร์นหน้าวัดสุวรรณพอดีเลยครับ ด้านนี้มีป้ายเล็กๆบอกอยู่ครับการไฟฟ้านครหลวงจะรื้อย้ายเสาไฟฟ้าหลังจากการก่อสร้างท่อล้อสายใต้ดินทั้งหมดเสร็จครับ พฤษภาปี64ก็ล่าช้ามาแล้วนะเพื่อนนี่ปี65แล้วนะแต่ยังไม่เสร็จครับ แต่ก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนการทำหรือเปล่านะอันนี้แอดเองก็ไม่แน่ใจครับยังไงต้องตามชมเรื่อยๆเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ และก็ได้เห็นภูมิทัศน์บริเวณด้านล่างของถนนเจริญนครด้วยนะเพื่อนๆได้ทั้งสองอย่างเลยนะภายในคลิปเดียว ทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็ทั้งภูมิทัศน์ด้านล่าง ส่วนบริเวณเกาะกลางที่มีต้นไม้นะครับ แล้วก็งานตีเส้นจราจรนะ ก็เสร็จมาตั้งแต่ 30 มิถุนาปี 64 เลยเพื่อนๆ ก็ 1 ปีแล้วครับที่เสร็จนะสำหรับผิวจราจรแล้วก็พวกงานเกาะกลางต้นไม้ต่างๆ โดยรวมแล้วนะครับเพื่อนๆในมุมมองของแอดนะแอดว่าผิวจราจรก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วครับ มีแค่ตรงที่เป็นทางยูเทิร์นหน้าวัดสุวรรณครับที่เป็นเหมือนฝาท่อนะเหมือนพวกฝาท่อร้อยสายครับที่ยังไม่ค่อยเรียบ นอกจากนั้นก็โอเคครับการจราจรในย่านนี้นะทั้งรถเมล์รถไฟฟ้านั่งเรือมาขึ้นที่ตรงไอคอนสยามก็ได้นะ ติดอย่างเดียวก็คือสายสื่อสารเพื่อนๆที่เป็นปัญหาหลักของบ้านเราจริงๆครับ ยังไงรอชมกันได้เลยนะครับถ้าบริเวณนี้นำสายสื่อสารออกเมื่อไหร่นะเดี๋ยวแอดเองมาจัดให้แน่นอน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรรอลุ้นกันได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ